อ่ะ ต่อไปจะเป็นยี่ห้อตัวนี้นะคะทุกคน ชื่อยี่ห้อ เป็นเล็บเจลเหมือนกัน อ่ะ unbox พร้อมๆกันนะคะ ซึ่งมีแผ่นมาให้นะคะ อ่า ซองทึบเหมือนกันนะคะ ให้ดูลายก่อน นี่ลายนี้ก็น่ารัก ตัวนี้จะเป็นแบบ สิบหก นิ้วนะคะ นี่น่ารัก อ่า เดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูกันก่อน ว่าเราจะเอาประมาณไหนนะคะ ปึ๊บ ลอกออกแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ ตัวนี้จะรู้สึกว่ามันค่อนข้างบาง บางนะคะ บางกว่ายี่ห้อที่เราเคยใช้ อ่ะ นะ แล้วก็เราก็จะเล็งอย่างนี้นะคะ แล้วก็แปะไปเลย อ่า มันบางกว่า แต่ละตัว เราก็ลูดไปแบบนี้นะคะทุกคน นี่ ไล่ฟองอากาศออกให้หมดนะ จะดึง อ่ะ เสร็จแล้วเราจะทำการอบนะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวเดิม เป็นตัวนี้นะคะ ไฟอบ อ่า อบนะ จัดทรงนะคะ ขออนุญาตปลายมันเปิดนิดนึง เราไล่ฟองอากาศออกให้หมดอ่า ยี่ห้อนี้จะค่อนข้างอบนานนะคะทุกคน เพราะว่าเจลของเขาจะมีความบางกว่ายี่ห้ออื่นนะคะ แต่ละยี่ห้อนี่ความหนาความบางจะไม่เท่ากันนะ แต่ว่าบางคนทำไมอบตั้งนานแล้ว ทำไมมันไม่แข็งสักทีอะไรเงี้ย เรามาสาธิตให้ดูนะคะ แบบบางคนอบเป็นชั่วโมง เรางงมากว่าอบเป็นชั่วโมง เนี่ยมันเริ่มแข็งแล้วนะเนี่ย อันนี้คือเริ่มแข็งแล้วนะคะทุกคนนี่มันก็จะเริ่มแข็งนะคะ ก็จัดทรงมันนิดนึง ตัวนี้จะอบค่อนข้างนานนะคะ ก็อย่างต่ำ สิบห้า นาทีขึ้นไป ตัวนี้เวลาอบนะคะ มันจะออกเหลืองๆแบบนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ แต่งานจริงมันไม่ได้เหลืองนะคะ นี่เขาก็ยังมีความแบบ นี่ข้างบนคือแข็งแล้ว นี่เริ่มแข็งแล้วนะคะ ข้างบน เวลาใส่ไฟอบนะคะ จ่อลงไปแบบนี้เลยนะ บางคนอาจจะอบอย่างเงี้ย จ่อลงไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ทุกคนผ่านมาแล้วสามนาทีนะ จะสี่นาทีแล้ว คืออบไม่นานนะคะ นี่แบบนี้เลย จ่อแบบนี้นะคะ อบให้แห้ง อันเนี้ยเริ่มแข็งละ อ่า แล้วเราก็จะอบข้างล่าง ตัวที่ทำให้มันแบบว่ายังไม่แข็งโป๊กอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันจะเป็นเจลนะคะ ไอตัวกาวข้างล่างมันจะค่อนข้างแห้งช้า แต่คือถ้าเราไม่ได้ต่อเกินเล็บจริงหรืออะไรอย่างงี้นะคะ เราก็ตัดทิ้งไปได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าปลายยังไม่แข็งเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นนะคะ ตัดออกไปได้เลย แต่ถ้าเราจะเอาเกินเล็บจริงออกมานิดนึง ก็อบให้มันแข็งๆนะคะ แล้วก็ลงท็อปเพิ่มตัวนี้ใช้ได้ อันนี้ต้องเข้าใจด้วยเนาะว่ามันเป็นเล็บเจลอะค่ะ มันไม่ใช่แบบ เอ่อ เล็บปลอมหรืออะไรที่มันจะมีความแข็งขนาดนั้นนะ อ่ะ ปุ่มกดชั้น อ่ะ กดต่อไปนะคะ ทุกคนจะถามว่าแสงนี้คือแสงอะไร อันนี้จะเป็นแสง ยู วี นะคะทุกคน บางคนบอกว่าใช้เครื่องไดได้ไหม เครื่องไดไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะแห้งด้วยแสง ยู วี เท่านั้นค่ะ สำหรับใครที่แบบว่าแกะออกจากซองแล้ว แล้วก็ใช้ไม่หมดเนาะ ก็สามารถเก็บใส่ซองดำเหมือนเดิมได้นะคะ ห้ามโดนแสงนะ เพราะว่าถ้าโดนแสงแล้วมันจะทำให้ อ่า สติกเกอร์เรามันแข็งนะคะ เราก็จะเอามาใช้งานไม่ได้ หนึ่งเล็บใช้ได้หนึ่งครั้งนะคะ ใช้แล้วก็ทิ้งนะคะ อ่ะ นี่คือแข็งแล้วนะ แข็งแล้วนะ แต่แบบ มันยังมีความอ่อนตรงปลายอยู่ใช่ไหมล่ะ แต่เราไม่ได้เอาความยาวขนาดนั้นนะคะ เราก็เลยไม่ได้ซีเรียส เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดทิ้งไปนะคะ เอาพอดีกับเล็บ ถ้าใครจะเอายาวกว่านั้นก็ตัดความยาวออกไปแล้วก็ลงท็อปนะคะ อ่า หลังจากที่เราอันนี้แหละ เราจะมาแต่ง เราก็ใช้แบบเดิมนะคะ นี่ ตอนนี้ที่เราทำมาคือหกนาทีแล้วนะทุกคน นี่มันไม่ได้อบนานนะ ทำไมบางคนบอกว่าอบเป็นชั่วโมงเลยมันไม่แข็ง เรางงมาก อ่ะ นี่นะคะ ไฟอบเราอยู่ไหน อ่า แล้วก็อบเพิ่มอีกทีนึง นะคะ คือถ้าใครจะทำปลายเลยเล็บออกมานี่มันสามารถเลยได้นะคะ แต่มันก็ไม่ควรแบบเอาเต็ม เอาเต็มเล็บอะไรอย่างเงี้ยน่ะ เพราะว่ามันเป็นเจลอะค่ะ มันก็จะไม่ได้มีความแข็งเท่าเล็บปลอมหรือว่าโพลีเจลเท่าไหร่นะคะ อ่ะ อย่างนิ้วก้อยอย่างเงี้ยเห็นไหม นิ้วก้อยเลยเล็บจริงออกมาได้ประมาณนี้นะคะ มันก็จะแข็งทนอยู่ อืม โอเค อันนี้ก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ นิ้วก้อยนะคะ ให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ แข็งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกยี่ห้อสุดท้ายของเรานะคะ ในวันนี้